เอาหัวออกมา จัดการก่อนเลยครับ หัวใหญ่ๆนี่ครับ ปึ๊บ เชฟกระทะใหญ่ครับสิมาต้มยำปลาโขงครับ ได้ปลาโขงมาโตบักใหญ่เลยครับสามกิโลกว่า ผมก็เลย คั่วใส่ซองฟิตไว้มื้อนี้มีเวลา สิมาต้มยำแซ่บๆสู่พี่น้องกินครับ <laughs> ใส่มะขามนะครับ มะขามเปียก บ่ได้เตรียม บ่ได้ใส่บักนาวนะครับสูตรนี้สูตรใส่มะขามเปียกเอานะครับ แล้วก็พวกเครื่องหอมต่างๆเตรียมไว้แล้วครับ ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปเลย หอมแดงข่าตะไคร้พริกครับอยู่ในถ้วยนี่เสร็จสับ เครื่องหอม <laughs> ถ้วยบักใหญ่เลยครับรับรองว่า ดับกลิ่นคาวได้อย่างแน่นอนเลยครับ ปล่อยให้เดือดกันครับเดี๋ยวค่อยเอาปลาลงครับนี่ก็เดือดแล้วครับ เอาปลาลงได้ครับ <laughs> ปึ๊บปึ๊บเออ <laughs> เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะครับ รอให้เดือดก่อน ปลากระใหญ่กระทะกระใหญ่ครับมื้อนี้ครับ <laughs> เดือดแล้วครับพี่น้องครับถึงขั้นตอนการปรุงครับผม <laughs> ชูรสลงไปครับ เกลือครับ เกลือครับ <laughs> คุณแม่บ้านเป็นเห็ดเป็นสูตรต้มยำนะครับใส่เห็ดน้ำครับ เห็ดอย่างหลายเลยครับ <laughs> หัวใหญ่เลยครับ หัวใหญ่เลยพริกจักหน่อย <laughs> พริกหัวมันหัวบักอย่างใหญ่เลยครับ คือ คือตอนเชฟกระทะใหญ่เอาให้เบิ่งเลยครับ ปลาตัวนี้ใหญ่แห้งนะครับ เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ <laughs> รอให้เดือดแล้วก็เอา มะเขือเทศลงแล้วก็ เครื่องหอมครับ <laughs> เตรียมไว้เรียบร้อยครับ ตอนนี้เดือดคักแล้วพี่น้อง แล้วก็สุกแล้วนำเพราะว่าปลานี่จะสุกเร็วบ่คือเนื้อนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับมะเขือเทศครับ <laughs> เครื่องหอมครับ หลายขนาดครับ <laughs> สุดยอดเลย เป็นสูตรต้มยำครับใส่ เห็ดนางฟ้านำครับ สิได้กินเห็ดน้ำแซ่บๆ สิได้ซิมได้บัดนี้ สุดยอดครับ ปรุงครั้งเดียวได้เลยครับสมกับเป็นเชฟกระทะใหญ่จริงๆครับ หลังจากเดือดแล้วชิมเบิ่งอีกจักรอบครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับ สิตักเลยได้ครับบัดนี้ เอาหัวออกมา จัดการก่อนเลยครับหัวใหญ่ๆนี่ครับ ปึ๊บอุ้ย อุ้ย คักอีหลีครับ <laughs>